K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย เครื่องดื่ม M Strong สดชื่นขั้นเทพ คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรทางช่องนาว 26 วันนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่า ปี 2558 เนี่ย ผมจัดรายการ Money Go Round วันนี้เป็นวันสุดท้าย สัปดาห์หน้า รวมทั้ง หลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ย รายการ Money Go Round ถึงจะกลับมาพบกับคุณผู้ชม ส่วนจะเป็นวันไหนยังไง ก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันก็แล้วกัน วันนี้วันศุกร์ เป็น Special Money Go Round ในช่วงที่ 2 แล้วก็ช่วงที่ 3 ของรายการ เรื่องราวจะเป็นยังไงค่อยติดตามกันแต่ว่าเริ่มต้นด้วยการดู การประเมินเศรษฐกิจอันนี้เป็นการแถลงของทางธนาคารแห่งประเทศไทย ล่าสุดเนี่ยมีการปรับประมาณการเล็กน้อย ของปี 58 เนี่ยจากเดิมเนี่ยที่คาดว่าจะขยายตัว GDP นะครับประมาณ 2.7 ขยับขึ้นมาเป็น 2.8 ส่วนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะการลงทุนของรัฐแล้วก็การอุปโภคบริโภคภาคเอกชนเนี่ยได้รับการกระตุ้นในช่วงไตรมาส 3 ต่อไตรมาส 4 ก็คงจะประมาณ 2.8 มองไปข้างหน้า คาดว่าจะขยายตัว 3.5 จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.7 อันนี้ก็เป็นผลจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนกับเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย นะ แนวโน้มที่จะต้องดูกันต่อไปเนี่ยก็มีตัวเลขหลายๆตัวเลขคือปีหน้าเนี่ย มีเรื่องส่งออกก็ยังไม่เท่าไหร่ นะครับเรื่องเงินเฟ้ออาจจะเป็นบวกในช่วงครึ่งหลังของปี 59 คู่ค้าของเราอาจจะฟื้นตัวช้าอันนี้ก็จะมีผลทำให้เรื่องการส่งออกเรื่องอะไรแต่ส่วนที่ยังดีอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวนะแต่ก็อย่างที่ว่าแหละ ปีหน้าถ้าเกิดขยายตัวกต่ำกว่าเศรษฐกิจที่ใช้เป็นฐานในการประมาณการเนี่ยก็เพราะว่าคู่ค้าขยายตัวต่ำแล้วก็อาจจะมีปัญหาในที่สู้รบกันในตะวันออกกลางที่เรื่องไอซิสอะไรเนี่ยถ้ามันลุกลามขยายตัวก็อาจจะเป็นเรื่องได้แล้ว ภัยแล้งเนี่ยส่งผลทั้งผลิตและรายได้ด้วยนะครับแต่แน่นอนถ้าภาครัฐจับจ่ายใช้สอยตามเป้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐบาลที่ออกมา work ก็อาจจะทำให้ส่วนที่จะโตต่ำกว่าที่คาดการณ์ก็อาจจะเป็นโตตามที่คาดการณ์ วันนี้ 25 ธันวากรมสรรพากรออกประกาศ จำได้ใช่ไหมครับ ถ้าใครไปซื้อของ 25 ถึง 31 ธันวาคม เงินที่ซื้อ ไม่เกิน 15,000 บาทเนี่ยจะเอามาเป็นค่าลดหย่อนในการเสียภาษี แต่ว่าก็ต้องอย่างที่บอกว่า จะไม่รวมรายการนี้นะจำไว้นะ เบียร์เหล้าไวน์บุหรี่น้ำมันก๊าซรถยนต์รถจักรยานยนต์ อะไรพวกนี้คือเขาจะมีประกาศยกเว้นว่าไหนไม่ครอบคลุมแต่สำคัญที่สุดเนี่ย ต้องเข้าใจว่าไอ้ 15,000 ที่ไปซื้อเนี่ยไม่ใช่เอาไปประหยัดภาษีได้ 15,000 นะมันขึ้นอยู่กับอัตราภาษีที่เราซื้อ อัตราภาษีที่เราเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาบริษัทห้างร้านอะไรไม่เกี่ยวนะ ที่จะต้องยื่นแบบรายการแสดงการเสียภาษีเนี่ยถ้าหากว่า ท่านอยู่ในกลุ่มที่อัตราภาษีเสีย 5% เนี่ยท่านไปซื้อของ 15,000 เนี่ยเอามาประหยัดภาษีได้แค่750 บาทแต่ถ้าเกิดท่านอยู่ในกลุ่มท็อปเลย นะเสียภาษีอัตรา 35% เนี่ยถ้าไปซื้อของ 15,000 เนี่ยประหยัดภาษีได้ 5,250 บาทที่จริงก็ไม่มากหรอกนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกอะว่าต้องไปให้เขาออกใบกำกับภาษีที่เป็นใบกำกับภาษีเต็มนะ อาบอบนวดก็ได้ครับ จริงๆไม่ได้โกหก แต่ไอ้อาบอบนวดนั้นน่ะจะต้องออกใบกำกับภาษีคุณกล้าเหรอ นายนี่ไปบริการอาบอบนวดที่นี่ที่นี่ใช่ไหม เมียรู้ทำไง ไม่คุ้มกับเสียภาษี <laughs> สปาก็ได้นะอะไรได้หลายอย่างแหละแต่ว่าก็ไปดูกฎเกณฑ์แล้วกันแต่ว่าที่สำคัญคือต้องขอใบกำกับภาษีอย่างเราไปกินร้านอาหารนี่ก็ได้ นะ25 26 27 28 29 30เนี่ย5วันเนี่ย ไปกินร้านอาหารก็ได้แต่ว่าต้องขอใบกำกับภาษีที่เป็นใบเต็มไม่ใช่ใบย่อนะบอกเขาว่าขอใบกำกับภาษีเต็มท่านก็ติดบัตรประชาชนไปด้วยถ้าเกิดจะขอใบกำกับภาษีเขาแล้วก็มารวบรวมไว้พอเดือนมีนาไปยื่นแบบรายการแสดงการเสียภาษีก็ถือว่าเป็นค่าลดหย่อนไปนะอันนี้ ร้านเขารู้อะนะว่าจะต้องทำยังไงให้คุณนะส่วนเรื่องที่3ที่ควรจะคุยให้ทราบก็อันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงพลังงานนะที่จริงปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ากระทรวงพลังงานใช้ได้เลยล่ะ ปัจจัยราคาน้ำมันในตลาดโลกมันช่วย ก็อย่างกองทุนน้ำมันเนี่ยที่เคยติดลบ 7-8 พันล้านตอนนี้เป็นบวกประมาณ 40,000 ยังมีกองทุนที่เกี่ยวกับก๊าซหุงต้มก็บวกได้ประมาณ 8,000-9,000 ล้าน แต่แน่นอนแล้วครับว่าต่อไปเนี่ย สิ่งที่จะต้องดูกันต่อไปก็คือว่าไอ้ที่ต้องการจะผลักดันเนี่ยอย่างเช่นการเปิดสัมปทานรอบ 21 ปีนี้ ทำไม่ได้ ปีหน้าต้องรอแก้กฎหมายถ้าแก้ได้ก็ไปได้อันนี้ทางกระทรวงพลังงานก็พยายามทำแหละนะแต่ว่าราคาน้ำมันมันลดลงอย่างเงี้ยมันง่ายนะไม่ต้องใช้ฝีมือมากทำให้เป็นกันแล้วกันแต่ถ้าเกิดราคาน้ำมันมันแพงเนี่ยผมเห็นรัฐมนตรีพลังงานคนไหนมาก็กลับบ้านนอนทั้งนั้นแหละ สุดท้ายยอดขายรถยนต์ทวนกันอีกทีหนึ่ง เดือนพฤศจิกายนนี่ตัวเลขของทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบอกมาว่า ยอดขายเดือนพฤศจิกา 76,426 คัน เพิ่มขึ้น 4.6% แต่ถ้าเป็นยอดตัวเลขรวมนะ ทั้ง 11 เดือนแรกนี่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังติดลบอยู่ 698,000 คันนี่ยังติดลบนะครับติดลบต้องเกือบ 12% นะส่วนหนึ่งก็ คราวนี้ต้องดูปีหน้าละปีหน้ามันจะไปยังไงเขาก็เชื่อว่าน่าจะไปได้ดีกว่าปีนี้ แต่แน่นอนแล้วครับว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันเป็นเดือนที่มีมอเตอร์โชว์ด้วยเป็นเดือนที่มีการให้ข้อมูลว่าจะมีการขึ้นสรรพสามิตภาษีสรรพสามิตรถยนต์ด้วยอะไรด้วยนะปีหน้าจะแพงขึ้นคนก็อาจจะซื้อมากหน่อยแต่นี่กำลังซื้อจริงๆเนี่ยก็ต้องดูในปี 2559 ไม่ใช่เฉพาะเรื่องส่งไม่ใช่เฉพาะเรื่องยอดขายในประเทศนะ ยอดส่งออกด้วยเพราะว่าการผลิตรถยนต์เนี่ยมูล การผลิตรวมเนี่ยมันคือทั้งเพื่อส่งออกแล้วก็เพื่อใช้ในประเทศเมื่อก่อนเนี่ย ตอนนี้เราประมาณ2ล้านคัน2ล้านกว่าคันส่งออกประมาณสัก 60% 65% โทษ55% ประมาณนี้ส่งออก 45% เนี่ยใช้ในประเทศแต่ว่าหลังๆนี่อาจจะสัดส่วนอาจจะเปลี่ยนไปก็ประมาณนี้แหละครับไม่ต้องเอาอะไรกันมากช่วงหน้าเนี่ยผมมีคำถามเยอะ นะงั้นผมขอให้เวลาสำหรับช่วง Special Money Go Round มากหน่อยกันแล้วกันจะได้ไม่ต้องรีบแต่ว่าตอนนี้ ไม่ต้องส่ง SMS นะครับ เพราะว่า ผมไม่รับ SMS จนกว่าผมจะกลับมาจัดรายการใหม่อาทิตย์หน้าไม่เจอกันเลย นะจนปีใหม่ไปแล้วก็ไปเจอกันหลังปีใหม่ก็ไม่ใช่ว่าเจอกันประเดี๋ยวเดียวนะไม่ใช่ว่าไปเจอกันทันทีนะ ผมไปเที่ยวยาวนะผมไปเที่ยวต้องเกือบ2 อาทิตย์อะนะยาวเลยยาวใหญ่เลยนะหนีประเทศไทยไปสักพักหนึ่งนะก็ ที่เหลือถ้าก็ดูรายการอื่นไปแล้วกันเพราะฉะนั้นวันนี้เต็มที่เลย Special Money Go Round ทิ้งท้ายปี 58 แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ทำรายการ Money Go Round วันสุดท้ายของปี 2558 อาทิตย์หน้าไม่เจอกันหลังปีใหม่ก็ยังไม่เจอกันทันทีนะครับต้องย้ำกับท่าน ท่านก็ดูรายการของ NOW26 ไปก่อนก็แล้วกัน อ่ะ หลังจากที่เรียกร้องให้ช่วยกันทำมาหากินก็แหมท่านก็ส่ง SMS กันมาหลากหลายมากด่าผมก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดูว่าด่าผมยังไงชมผมก็เยอะนะธรรมดาคนรักเท่า ผืนหนัง คนชังเท่าสนามหลวงของผมนะครับอ้าวคำถามแรก เศรษฐกิจตอนนี้มีเงินหลักหมื่นพอทำอะไรได้บ้างไหม คงจะขายส้มตำอะผมว่า ส้มตำน้ำตกซกเล็ก อะไรพวกนี้ คือมีเงินหมื่นในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกก็ต้องทำมาค้าขายแหละนะ คือจะเอาไปทำอะไรล่ะ จะให้หมื่นมันกลายเป็นล้านภายในวันเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะก็คงทำการค้าเล็กๆน้อยๆนะ แต่ก็ต้องระวังนะไม่ใช่ว่า ใส่ลงไปแล้วได้เงินคืนมานะบางทีเดี๋ยวนี้ขายของยากนะผมจะบอกให้ คือยังมีเงินหมื่นหนึ่งนี่มันน้อยมากพี่ สำหรับพศนี่มันน้อยมากพี่ อีกท่าน ปีหน้าทำธุรกิจอะไรดีครับ แม่คุณ ถามยากจัง ผมพูดกับคุณผมสารภาพกับคุณเลยนะ ผมไม่รู้หรอก เพราะผมไม่เคยทำธุรกิจผมก็ทำแต่รายการทีวีนี่แหละนะ ก็ผมก็ทำรายการทีวีแต่ถ้าเกิดถามเป็นไอเดียก็พอตอบได้เราก็เลือกธุรกิจที่มันปีหน้ามันจะไปต่อได้ดูสิอะไรก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างธุรกิจเกี่ยวกับ สุขภาพ เสริมความงามไอทีอะไรพวกนี้มันไปได้ นะแม้แต่อาหารการกินนี่ก็ยังไปได้แต่มันต้อง หนึ่งถูก อร่อยสะอาด ใช่ไหม ทำเลดีมีนิสัยบริการไม่ใช่ว่าลูกค้ามาแล้ว ไม่บริการไม่ service ไม่ได้ ท่องเที่ยวก็ยังดีต่อนะครับแต่ว่าเป็นท่องเที่ยวตลาดล่าง ไม่ใช่ท่องเที่ยวข้างบนแต่ทัวร์ไปต่างประเทศไม่ค่อยดีเอาบาวไม่ดีอินบาวใช้ได้คือก็ต้องดูว่าธุรกิจไหนมันยังพอไปได้เนี่ยปีนี้ก็เห็นแล้วอะไรที่มันยังใช้ได้คึกคักปีนี้มันก็ต่อเนื่องไปปีหน้าแต่ถ้าเกิดไปจับว่าจะทำธุรกิจอะไรหูมันมีเป็นหมื่นๆเป็นแสนไม่รู้ทำอะไรกันนะครับแต่ภาคเกษตรไม่ดีอะไรที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรก็ไม่ดีเห็นไหมมันพอตอบเป็นแนวอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าขายส้มตำดีไหมดีครับถ้าอร่อยคนกินเยอะรวยมาเยอะแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่ทำมันกินไม่ได้มันไม่อร่อยแล้วก็บ่นว่าขายไม่ได้ไม่อร่อยบางทีสกปรกล้างมือเงี้ยไม่เข้ากันเลย ผมเห็นบางคนเขาขายไก่ย่างริมถนนยังขายดีเลยอันนี้มันแล้วแต่ฝีมือใช่ไหมนี่พูดถึงทำมาค้าขายนะ โอ้นี่มีแต่คนชมขอบคุณ รอดูอาจารย์วีระทุกวันเลยรายการดีมีประโยชน์โหคุณผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ แต่ถ้าบอกว่า พูดเพลินๆพูดเพลินอันนี้จริงนะฟังไปเพลินไปได้ความรู้เสริมนิดๆหน่อยๆอย่าไปเอาเป็นสรณะนะผมไม่ใช่พุทธังสรณังคฉามินะ รายการผมนี่เป็นรายการแบบว่าคุยกันเพลินๆชอบรายการนี้มากครับแหมก็คนชอบก็ต้องชอบอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวคุณดูคนเกลียดสิครับเข้ามาแบบไหนนะ ชอบอาจารย์วีระเล่าเรื่องมหากาพย์สงครามมือถือ 4G สนุกมากอันนี้ ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อวันจันทร์หรือวันอังคารผมยังสนุกเลย แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะไม่เคยทำธุรกิจมือถือนะใช้เป็นอย่างเดียวใช้ยังใช้ไม่ค่อยจะได้เลยนะ อนาคตธุรกิจสื่อสาร ICT ธุรกิจบ้านเราพลัง ก็ยังไปต่อได้ นะครับ ไอ้สื่อสารเนี่ยไปต่ออยู่แล้วอะไรที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอะไรนั้นไปต่ออยู่แล้วแต่เราจะไปอยู่ตรงไหนของมันนะ ไอ้พวกนี้มันก็เป็นบริษัทใหญ่ๆทำทั้งนั้นนะใช่ไหมเราไปทำธุรกิจสื่อสารแหละใช่ไหมดีแต่ใช้เขาที่ดีแต่เสียเงินให้เขาแหละ ธุรกิจพลังงานถ้าเป็น LPG ไม่ดีนะครับปีหน้าสันนิษฐานว่าปั๊ม LPG นี่อาจจะปิดกันหลาย เยอะเพราะว่า คือตอนนี้คนเติมน้ำมันเบนซินเติมน้ำมันเติม LPG เติม NGV เนี่ยส่วนต่างไม่มีแล้วงั้นปั๊มที่เปิดกันเยอะๆอาจจะมีปัญหาแต่ธุรกิจในปั๊มก็ยังดีนะผมดูนะแต่เขาบอกโอ้โหเข้าไปยากมากค่าเช่าแพงมหาศาลเลยอย่างปั๊มที่คนเข้าเยอะๆอย่างปั๊มปตทเงี้ยนะอันนี้ธุรกิจพลังงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นบริษัทเนี่ยอีกเรื่องนึงแต่เราไม่มีธุรกิจพลังงานนะใช้อย่างเดียว เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ราคาน้ำมันโดยเฉพาะดีเซลถูกลงก็พอเจ้ากันครับนี่จริงเนี่ยคำถามความเห็นสองอันนี้เนี่ย มันตอบในตัวมันเลย ราคาน้ำมันลดลงค่าขนส่งก็ลดลงทำไมราคาสินค้าไม่ยอมลดลงตามครับ เอาเขาก็อยากได้กำไรนี่คุณ ใช่ไหม ถ้าเขาลดนะถ้าเขาต้องลดนะเขาลด แต่ถ้าเกิดว่าเขา สามารถไม่ลดได้แล้วคนยังกินใช้ของเขาอยู่เนี่ยเขาไม่ลดหรอก ราคาสินคือธุรกิจเดี๋ยวนี้เรื่องไอ้ของกินของใช้เนี่ยมันแข่งกันอยู่แล้ว ไอ้คนที่เขาขายได้เนี่ยเขาก็ไม่ลด ต้นทุนลดก็นิดหน่อยก็คือเขาก็ต้องเตรียมอย่างอื่นค่าแรงไม่ได้ลดนี่ใช่ไหมบางคนนี่เขาก็ต้องเผื่อไว้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้องลดตามมันไม่มีใครสั่งใครได้มันเป็นระบบการค้าเสรีอ่ะถ้าคุณยังขายราคานี้ได้ คุณจะไปขายต่ำกว่าราคาที่คุณขายได้ทำไมถูกไหม มัน ทำไมอะกำไรมากมีปัญหาอะไรล่ะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนไม่ซื้อคุณต้องลดราคานั้นใช่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย กลไกตลาดเนี่ยมันกำหนดเอง คุณจะมาละเมอเพ้อพกว่าเฮ้ยราคาน้ำมันลดลงแล้วค่าขนส่งก็ลง เขากระทรวงพาณิชย์เขาก็พยายามจะไปบอกให้ลงอ่ะแต่ถ้าเกิดโหมันโหรายการสินค้ามันเยอะแยะคุณ นะใครขายก็หลายทอดเหลือเกินไม่รู้ใครเป็นใคร นะแต่ละคนเขาก็บอกเขามีต้นทุนอย่างนี้อย่างนี้เขาลดไม่ได้นะ ของออกจาก ผมยกตัวอย่างให้คุณดู ผักผลไม้เนี่ยออกจากแหล่งผลิตมาถึงเราเนี่ยนะราคาบางทีขึ้นมา2 เท่า3 เท่าตัวนะ จริงๆอย่างไปซื้อพวกอะไรผลไม้เนี่ย ที่จุดที่เป็นออกมาจากสวนออกมาจากไร่เลยเนี่ยราคานึงโอ้กว่าจะมาถึงเราผ่านไม่รู้กี่ทอดเนี่ย ระบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเราสุดท้ายเป็นผู้บริโภคปลายทางเนี่ยก็ต้องแพงอยู่แล้วเขาลดไม่ได้เพราะแต่ละคนก็ต้องบวกกำไรแต่ละท่อนแต่ละท่อนแต่ละท่อนของตัว ยกเว้นเราจะไปยกหู มันก็ต้องขนส่งอยู่ดีก็ต้องขนมาแล้วเอาของมาขายคุณนิดๆหน่อยๆไม่คุ้มก็ต้องมาเป็นเบ้ามันต้องไปซื้อกันที่ตลาดไทยอย่างที่เราทำกันอยู่นี่แหละแต่มันหลายทอดนะงั้นราคามันบวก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 ทั้งโลกเป็นอย่างนี้คุณ ช่วงหน้าว่ากันต่อ แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round ครั้งสุดท้ายของปี 2558 ผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกผู้ชมว่า คนดูรายการนี้ ชอบ ก็มี หมั่นไส้ผมก็เยอะ ไอ้ถึงขั้นเกลียดนี่ไม่เกลียดหรอกแต่หมั่นไส้ นะบางคนอาจจะมีอิจฉาริษยานิดๆแต่ในบรรดา ความเห็นที่ส่งมาทาง SMS เนี่ย ไอ้ด่าผมเป็นหมูเป็นหมานี่ไม่มีหรอก แต่ว่าติติงเนี่ยมีบางคนก็ติติงเข้าท่านะครับผมก็ถือว่าเป็นการสะท้อนอย่างเจ้านี้ เขาก็พูดสุภาพนะคุณวีระครับ คุณนะไม่มีพรสวรรค์ในเรื่องทำรายการท่องเที่ยวอย่างนี้เขาเรียกว่าทำงานผิดประเภท ผมไม่ได้ทำรายการท่องเที่ยว ผมไปเที่ยวอินเดียมา ผมก็เห็นว่าไอ้ที่ สวยๆงามๆก็น่าจะมาให้ดูกัน รายการ Money Go Round เนี่ยผมไปเที่ยวไซบีเรียผมก็ถ่ายกล้องไอ้ GoPro เนี่ยแล้วก็เอามาออกรายการ ไม่ได้คิดจะทำรายการท่องเที่ยว แต่อย่าคิดว่าผมทำรายการท่องเที่ยวไม่ได้นะผมยังไม่มีอารมณ์จะทำ นะแต่ถ้าเกิดจะทำเนี่ยผมทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกนะพอแข่งได้ละนะ แต่คนอื่นเขาก็คิดไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยขอบคุณที่นำภาพท่องเที่ยวอินเดียมาฝากครับแน่นอนอยู่แล้วขอบคุณอาจารย์วีระสำหรับของฝากจากอินเดียสนุกครับแถมได้ความรู้ทางอารยธรรมและศิลปะขนาดถ่ายธรรมดามาฝากแฟนรายการยังสนุกเลยครับอันนี้ก็ชอบมากเกินไปพี่ ขอบคุณที่มีความรู้ดีๆมาฝากที่จริงที่ให้ดูเนี่ยไม่ได้มีความรู้ความแล้อะไรเลยนะแบบว่าก็เป็นภาพเป็นเพิ่มให้ดูเพลินๆนะเปิดคล้ายๆว่าเปิดหูเปิดตา ของบางที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกถ้าเราไม่ไปเองกับตาเรานะผมก็เอามาฝากแบบเหมือนกับว่าไม่ลืมคนดูอ่ะพูดง่ายๆเวลาไปเที่ยวอ่ะนะแต่ถ้าเกิดว่ามาติติมากๆไม่เอาให้ดูนะบอกก่อน เป็นคนชอบยอผมเนี่ยเป็นคนชอบคนชมไม่ชอบคนด่า ผมก็เหมือนคุณน่ะไม่ชอบใครด่าหรอกชอบคนชมเป็นนิสัยนะไม่ได้ผิดประหลาดอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดติติงนิดหนึ่งก็นิดหน่อยก็พอได้แต่ติติงมากๆแบบประเภทด่าเป็นหมูเป็นหมาที่ผมไม่รับนะเคยมาว่าผมเนี่ยผมเอาเบอร์โชว์แล้วให้คนโทรไปด่าที่บ้านเลยโทรศัพท์ไหม้ไปเครื่องเลยจะบอกให้ รถไฟทางคู่รางคู่ถ้านอกจากทำรางคู่ ทางคู่แล้วควรจะสร้างอุโมงค์หรือทางยกระดับข้ามทางแยกในตัวเมือง อาจารย์เห็นด้วยไหมเห็นด้วยสิ มันทำไมจะไม่เห็นด้วยเล่าแต่มันแพง จำไว้ ของที่เราทำบางอย่างที่เราทำให้มันวิเศษวิลิศมาละ ผมไม่รู้บ้านอื่นมีเปล่านะแต่ไอ้ทางกลับรถแบบเกือกมาที่เราเห็นน่ะตามถนนเนี่ยถนนวิภาวดีถนนบางนาตราดเนี่ยคือถ้าเกิดที่อื่นเนี่ยเขาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวทุกอันเลยมาได้ทุกทางเลยหมุนเวียนเลยตรงไหนที่มีถนนปั๊บเขาทำทางแยกครับมันใช้เงินทั้งนั้นแหละถ้ามันมีมันควรทำแต่ถ้ามันมีจำกัดก็ทำเท่าที่ทำได้ นะอย่างบางคนเนี่ยโอ้โหอย่าง คือเราจะเอาทุกอย่างแบบประเทศที่เขามีตังค์เนี่ยไม่ได้หรอกผมพูดตรงๆนะคือของมันต้องดูว่าตามความเหมาะควรประเทศบางประเทศเนี่ยเขากว่าจะเก็บเนี้ยให้เราเห็นเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยโอ้เขาใช้เวลา 30-40 ปีทำต่อเนื่องไม่ใช่ทำล้มแผ่ล้มแผ่แบบบ้านเรา3วันดี4วันไข้ใช่ไหมถ้าเกิดของมันทำต่อเนื่องมันก็มีเวลาเก็บรายละเอียดถนนเป็นลูกรังก็ทำเป็นถนนคลุกดินคลุกเหินต่อไปก็ทำเป็นถนนดีๆได้ใช่ไหมอย่างเนี้ยลาดหญ้าไอ้ทำเป็นไอ้พื้นปูนซีเมนต์เนี่ย บางที่ มันยังไม่มีอย่างนี้เลยใช้ไม้ไผ่ทำมันจะบอกให้ ไม่ใช่เหล็กแบบมาลวดเลือดเหล็กมาอย่างนี้ด้วยซ้ำไป แล้วถ้าเกิดทำเป็นไอ้ปูนแล้วเนี่ยถ้าใครไปเยอรมันเนี่ยบนนั้นก็ทำแอสฟันนี่ต่างหากหนาอย่างงี้ของบ้านเราหนาอย่างงี้ พอแดดร้อนๆปั๊บละลายเปี้ยงเลย ใช่ไหมแล้วยังทำมันไม่ใช่ว่าทำห่วยต่างหากคุณภาพไม่ดีนะอย่างนี้มัน ตังค์มันมีน้อยแล้วมันโกงกันเยอะด้วยพูดนะจ่ายใต้โต๊ะเยอะนะด่าเขาอีก ข้าวหอมมะลิ ตกต่ำกว่าราคายางพารา ทางภาคอีสานยางกิโลละ19 บาทส่วนข้าวหอมมะลิกิโลละ9 บาทจริงครับเนี่ยคือชีวิตจริง ชีวิตจริง นะครับนี่คือชีวิตจริง ยางเนี่ยเป็นเรื่องที่โศกสลด ภาคใต้นี่เงียบเป็นเป่าสากเลยเพราะราคายางตกต่ำ2 ปีที่ผ่านมา ภาคอีสานปลูกยางก็หวังว่าครบช่วงที่จะกรีด7 ปี 8 ปีเสร็จเลยนะครับที่จริงข้าวหอมมะลิเนี่ยถ้าเป็นข้าวเปลือกเนี่ยราคาไม่ดีจริงนะ 9,000 10,000ต้นๆนะแต่ต้องเข้าใจนะครับว่า เราจะไปหวังให้เขามาอุ้มแล้วมาซื้ออย่างที่ผ่านมาเนี่ย มันคงไม่ได้แล้วล่ะมันไม่มีปัญญาจะทำอย่างนั้นแล้ว ตามที่รองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจแถลงผลงานว่าไทยจะเป็นเสือแห่งอาเซียนได้อาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหมครับ ผมไม่รู้แกพูดยังไงนะ แต่ถ้าเกิดพูดอย่างที่คุณว่าเนี่ยนะ คนเนี้ย เป็นไปไม่ได้ เสือแสอะไรตอนนี้แมวยังเป็นไม่ได้เลยคุณ ขณะนี้เนี่ยมันโอ้โหบักโกรก ถ้าเกิดอีกสัก15 ปีข้างหน้านะ โตต่อเนื่องอย่างนี้โอเคแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ยาก ขณะนี้เนี่ยเรียกว่าเหนื่อยคุณดูคำถามอีกคนเนี่ย ปีใหม่คาดว่ามีเงินสะพัด จับจ่ายใช้สอย 12,500 ล้านบาทจริงหรือเปล่าครับจริงครับ ทุกวันเราก็จับจ่ายใช้สอยอยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่าช่วงเทศกาลก็จับจ่ายใช้สอยมาก ผมเห็นแต่คนไม่มีข้าวสารจะ เฮ้ยเกินไปบอกผมเห็นแต่คนไม่มีข้าวสารจะเกาะหม้อกันแล้วผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไม่ได้จนกันขนาดคือคนจนบ้านเราขนาดไหนผมไม่รู้นะแต่ถึงขนาดไม่มีข้าวสารจะเกาะหม้อนี่ผมว่ามันอยู่ในหนังสือตอนเราเรียนสมัยเด็กๆมั้ง มีเพียงแต่ว่าเงินทองที่หามานะมันไม่ค่อยจะพอใช้ผมต้องบอกนะครับว่าพฤติกรรมของการอุปโภคบริโภคเราเนี่ยเปลี่ยน อะไรที่เราไม่เคยเสียเงินเราเสียนะ ลูกเหล็กเล็กแดงนี่มีโทรศัพท์มือถือทั้งนั้นไม่เคยมีรายได้ก็มีโทรศัพท์ใช่ไหมมันมีรายจ่ายที่เปลี่ยนไปตามรสนิยมเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของการบริโภค ไอ้ตรงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่รู้สึกตัว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงไม่ถึงขนาดไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อหรอก นะคนจนจริงๆเนี่ย ขนาดไหนผมก็นึกภาพไม่ออกนะ ผมแยกคนจนขอทานออกจากคนจนเลยนะคือคนไม่ทำอะไรแล้วมาขอทานนี่ก็พวกนึง คำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ น่าสนใจ เขาบอกชาวนาชาวสวนชาวไร่ มีการเสียภาษีเหมือนธุรกิจหรือไม่อย่างไร ผมต้องอธิบายท่านอย่างนี้ ภาษีที่เราเสียเนี่ย มันเป็นภาษี ที่ เรียกว่าภาษีทางอ้อมอย่างเช่นพวกภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างเงี้ยที่มาในราคาสินค้าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ว่าชาวนาชาวไร่ชาวอะไรก็เสียทั้งนั้น ไปซื้อของมันแฝงอยู่ภาษีสรรพสามิตอย่างเงี้ยซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไอ้พวกเนี้ย เสียเหมือนกันแต่ผมเข้าใจที่คุณถามเนี่ยคงจะเหมือนกับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดามีเงินมีรายได้ก็ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เขาคงไม่เหมือนธุรกิจเพราะเขาไม่ได้ทำเป็นรูปของภาษีเงินได้นิติบุคคลถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยต้องบอกท่านนะครับว่า ชาวนาชาวไร่ชาวสวน มีรายได้จากการผลิตสินค้า แล้วเอาไปขาย ไม่เสียภาษีเงินได้ เหมือนเราที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริง นะครับงั้นแกจะขายข้าวขายทุเรียนขายเงาะขายสับปะรดขายมังคุดขายลำไยอะไรเนี่ยได้เงินเท่าไหร่เงินนั้นไม่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องเอามายื่นแบบรายการแสดงการเสียภาษีหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนเหมือนมนุษย์เงินเดือนอย่างเราอย่างคนที่ทำรับเหมาก่อสร้างก็ต้องยื่นแบบถ้าเขาไม่ได้เป็นไม่ได้จดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลหรือไม่ได้เป็นบริษัท คือเขายกเว้น นั้นประเทศไทยมันถึงมีคนเสียภาษีเนี่ยที่ไปยื่นแบบ10 กว่าล้านที่จริงถ้ารวมชาวนาไปด้วยต้องมีประมาณ20 กว่าแต่เขายกเว้น ไม่ต้องเสียภาษี นั้นถ้าเกิดถามว่า เสียหรือเปล่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เสียครับ ต่อไปจะเสียไหมผมไม่ทราบ โอเคนะครับวันนี้ Special Money Go Round คงพอ คึกคักพอสนุกสนาน ดูตลาดหุ้นซะหน่อย โอ้วันนี้แย่มากคือต่างชาติเขาเลิกเขาปิดตลาดไปแล้วเขาไม่ซื้อขายแล้ววันนี้มูลค่าการซื้อขายนี่ว่าเฉพาะพี่ไทย 16,000 ล้านนี่ว่าเฉพาะพี่ไทยลงมานิดหน่อยก็ช่างมันนะลงมาจุด2จุดนะไปดูซิ ใครซื้อขายยังไงกันบ้าง นะเห็นไหมนักทุนต่างประเทศขายสุทธิ300 กว่าล้านแต่วันนี้น้อยมากวันนี้มูลค่าการซื้อขายนี่ตลาดบางมากไปจิงกระเบลกันหมดแล้ว ส่วนหุ้นที่ซื้อขายมาก5อันดับแรก แอดวานขึ้นมาอีก2 บาทแจ๊สราคาเท่าเดิมคอมเซเว่นขึ้นมา30 ตังค์CPO ลงมา50 ตังค์ก็ไม่มีอะไรแล้วมูลค่าการซื้อขายน้อยๆไม่ต้องไปดูหรอกเสียเวลา แล้ว อาทิตย์หน้าจะยิ่งกว่านี้อีก <laughs> ช่วงก่อนจะเข้าปีใหม่นะ ก็เงียบกันนะหลังปีใหม่ค่อยมาว่ากันนะเรื่องตลาดหุ้นปีนี้ถือว่า กลับไปอยู่ได้ 1,300 จุดก็เก่งแต่3 วันคงจะมีรายการไล่ราคากันแต่มูลค่าการซื้อขายคงไม่เยอะ เอาละครับผู้ชมครับ วันนี้ Money Go Round ก็ คงจะว่ากันเท่านี้แหละปี 2558 เนี่ย ผมไม่มีพรจะอำนวยให้คุณผู้ชมนะครับ ผมเป็นคนที่มีพรน้อย ถ้าให้พรหรืออวยพรให้คนอื่นแล้วเดี๋ยวหมดครับยิ่งคนดูรายการ Money Go Round ทั้งประเทศนี่ แจกพรไปคนละนิดคนละหน่อยผมไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้น ไม่มีการให้พรไม่มีการอวยพรอะไรทั้งนั้นเอาเป็นว่าปีหน้ากลับมาเจอกัน วันนี้ Money Go Round ผมกับทีมงาน NOW26 ลาคุณผู้ชมด้วยเวลาเท่านี้สวัสดีครับ